สวัสดีค่ะ วันนี้มาเปิดไพ่นะคะทำ pick a card กัน อันนี้วันนี้จะถามว่า สำหรับผู้ที่ผ่านเข้ามาเจอคลิปนี้นะคะคำถามวันนี้คือ ฉันจะตั้งขอบเขตเพื่อปกป้องพลังงานของตัวเองได้อย่างไร ก็คือฉันจะ set boundary นะคะ เพื่อปกป้องพลังงานของตัวเองได้อย่างไร โอเค สองกองเหมือนเดิมนะ set boundary ยังไงดี กองที่หนึ่งนะคะ อันนี้คนกองที่สองโอเค ไหลรวม กองที่หนึ่งนะคะโห10ดาบเลย เป็นไพ่ คิงกับเพจขึ้นมาทันทีเลย แล้วก็10ดาบ อันนี้นะคะ เวลาจะทำอะไรเนี่ยจะต้องชัดเจนนะ ทั้งแบบ ก่อนที่จะลงมือทำนะคะ ก่อนที่จะ take action ทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยให้หยุดคิดนิดนึงก่อน ให้ลองตรองมันดูอีกทีนึงก่อน อย่าแบบเหมือนแบบ อย่ารีบอ่ะ เพราะว่าก่อนที่จะตกปากรับคำหรือทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย ใจเรามันไปแล้วล่ะ แต่ว่าบางทีเงี้ยคือรีบเกินมันก็ไม่ดีไงอาจจะต้องช้าลงอีกนิดนึง แล้วหยุดมองดูก่อน ไต่ตองมันสักนิดนึงก่อนว่ามันเป็นผลดีผลเสียมากน้อยแค่ไหน เรา ช่วยเหลือได้แบบไม่เหลือบ่ากว่าแรงใช่ไหมเนี่ยเพราะอะไรเพราะไพ่ใบนี้ไง บางทีเรารีบเกินไปเงี้ยปุ๊บโอ้โห หนักเลย <laughs> เอ็นดูเขาเอ็นเราขาดนะคะ แบบเนี้ยก็ไม่ work ใช่ไหม เพราะฉะนั้น ก่อนจะมุ่งเขาพูดปุ๊บเราตอบปั๊บอย่างเงี้ยไม่เอาช้าอีกนิดนึงลองดูก่อนพิจารณาให้ถี่ถ้วนก่อนนะคะ จะได้ไม่เป็นแบบนี้ ส่วน คนกองที่สอง คนกองนี้เนี่ย ไม่ค่อยน่าเป็นห่วงนะ เขาค่อนข้าง มีขอบเขตตัวเองชัดเจนอยู่เนี่ยสองใบนี้นะ เวลาเขาจะทำอะไรเนี่ยคือเขาค่อนข้างมีตรรกะพอสมควรเนี่ยคือการ set boundary ของเขาเนี่ยจะเป็นลักษณะที่กลับมาที่ตัวเอง กลับมาถามตัวเอง กลับมาคิดทบทวนด้วยตัวเอง พิจารณา เข้าโหมดแบบสงบหามุมเงียบนะคะ คิดวิเคราะห์ให้จบอะไรเงี้ยกับตัวเองก็จะได้คำตอบอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเวลามี ใครเข้ามาเนี่ยเขาพิจารณา ผลประโยชน์อยู่แล้วว่าส่วนได้ส่วนเสียยังไงอะไรเงี้ยมันแบบสมเหตุสมผลไหม เนี่ยคือไม่ฉาบฉวยอะคนกองเนี้ย เขาค่อนข้างมี boundary ชัดเจนไง แล้วก็เนี่ยก็คือเหมือนกับว่า เขาปกป้องตนเองดีมากอยู่แล้วคนเนี้ย <laughs> ไม่มีใครมาทำร้ายเขาได้อะไรเงี้ย คือถ้าฉันจะให้ฉันก็อยากให้ ให้แล้วฉันไม่เดือดร้อนอะไรแบบเนี้ย เออ ช่วยได้ก็ช่วย ตามสิทธิ์ ประมาณนั้น ถ้าไม่ช่วยฉันก็ไม่ได้ผิดนะ อะไรประมาณเนี้ย เออ รู้ขอบเขตของตัวเองดีว่าช่วยได้มากน้อยแค่ไหน ช่วยแล้วตัวเองไม่เดือดร้อนอะไรประมาณเนี้ยค่ะ